มาคลิปนี้ครับพาไปย้อนความทรงจำกันเพราะทุกคนเนี่ยล้วนเคยมีอดีตกันทั้งนั้นครับเส้นทางที่หล่อหลอมจนกลายเป็นตัวเองอย่างทุกวันนี้เหล่ากุนซือหลายๆคนในยุคนี้ก็เช่นกันครับที่พวกเขาเคยเป็นนักเตะกันมาช่วงเวลาที่ฮอร์โมนกำลังพุ่งโค้ชมาดดีเหล่านั้นต่างก็เคยเป็นผู้เล่นมาก่อนทั้งสิ้นตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอกุนซือคนนี้เป็นนักเตะที่ดีแค่ไหนเวอร์ชั่นคนนอกอังกฤษ เหมือนเดิมครับรหัสที่จำง่ายๆใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะดูจากช่องทางไหนก็ตามครับผมยกเว้นช่องนนทรีนะครับเพราะที่นั่นมีแต่หัวปลาหม้อไฟครับหรือใครที่ทำเมนูหัวปลาหม้อไฟขายก็คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยครับหรือว่าถ่ายรูปโชว์หน่อยครับว่าน่ากินหรือเปล่าเผื่อเพื่อนๆจะได้ไปลองครับมามาฟังกันต่อครับการที่บุคลากรของวงการฟุตบอลสักคนเนี่ยจะเปลี่ยนตัวเองจากนักเตะมาทำหน้าที่โค้ชก็นับว่าเป็นวัฏจักรที่พบได้บ่อยครับในวงการฟุตบอลและเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเมื่อนักเตะอายุมากขึ้นเล่นต่อไม่ไหวอาจจะมีคนที่เลิกเล่นไปเลยก็ได้แต่หลายคนก็ยังทำงานต่ออยากคลุกคลีกับสิ่งที่ตัวเองยังรักไปให้นานที่สุดนักฟุตบอลที่เราเคยเห็นเขาเล่นเนี่ยเคยได้เชียร์เขาในอดีตก็ผันตัวมานั่งเก้าอี้เป็นโค้ชคุมทีมกันซะหลายคนครับบางคนดูบอลมานานอาจจะยังคงจำได้ครับบางคนอาจจะลืมๆไปแล้วบ้างหรือวัยรุ่นบางคนอาจจะยังเด็กมากจนจำความไม่ได้ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นนักเตะแบบไหนเพราะฉะนั้นในวันนี้ครับเราจะไปดูบรรดาโค้ชดาวเด่นยุคนี้ในวันที่เขานั้นเป็นนักเตะกันเริ่มต้นกันที่ชาบี้อลอนโซครับที่เอาเข้าจริงเนี่ยก็ไม่นานเท่าไหร่ครับเขายังเล่นอยู่จนถึงปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่เองครับตอนที่เขายังเล่นอยู่นะครับก็เป็นหนึ่งในนักเตะ world class เล่นเป็นกองกลาง holding midfield ตัวคุมเกมคุมจังหวะยืนตามควบคุมทุกอย่างทั้งจังหวะรุกจังหวะรับเป็นคนออกบอลสั้นหรือว่ายาวแบบคมๆเป็นคนบัญชาเกมเป็นนักเตะที่เล่นลูกนิ่งได้ดีเทคนิคสูงครองบอลดีถ้านึกภาพไม่ออกครับก็อาจจะคล้ายๆกับโทนี่โค้ชตอนที่เล่นในกับเรอัลมาดริดอะไรทำนองนั้นครับเพียงแต่ว่าโค้ชเนี่ยเริ่มเล่นจากการเป็นตัวรุกแล้วค่อยมาเป็นตัวคุมจังหวะกับมาดริดแต่อลอนโซครับเล่นแบบนี้มาตั้งแต่แรกตั้งแต่ยังเป็นเด็กฝึกของโซซิดาดเลยแหละครับอลอนโซนี่โด่งดังมากๆครับสมัยเล่นให้กับลิเวอร์พูลเขาเป็นแชมป์เอฟเอคัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับหงแดงเป็นนักเตะที่แฟนบอลเนี่ยรักมากๆด้วยความเป็น nice guy เป็นสุภาพบุรุษไม่มีข่าวเสียหายไม่มีพฤติกรรมไม่ดีในสนามดีกับแฟนบอลที่เข้ามาหาเสมอมีความเป็นมืออาชีพสูงมีวินัยสูงตอนย้ายออกจากลิเวอร์พูลครับแฟนบอลเนี่ยเสียใจมากแต่เขาถูกราฟาเอลเบนิเตสขายออกจากทีมไปจากนั้นกราฟชีวิตเขาก็พีคมากๆกับเรอัลมาดริดได้เป็นทั้งแชมป์ลีกเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจนมาปิดท้ายอาชีพของตัวเองที่บาเยิร์นมิวนิกเขาเป็นคน ไอ คิว ฟุตบอลสูงครับปรับตัวง่ายเข้าใจไอเดียของโค้ชหลายๆคนที่ร่วมงานด้วยเป็นอย่างดีเป๊ป กัวร์ดิโอลาโจเซ่ มูรินโญ่คาร์โล อันเชลอตติบิเซนเต้ เดบอสเก้หรือแม้แต่ราฟาเบนิเตสและอาจจะรวมถึงพ่อของเขาที่เป็นโค้ชฟุตบอลด้วยเหมือนกันนั่นทำให้เขาครับได้ซึมซับความรู้ไอเดียและวิธีการหลายๆอย่างเอาสิ่งเหล่านั้นมาประมวลจนกลายเป็นสไตล์ฟุตบอลของตัวเองเริ่มคุมทีมเยาวชน สิบสี่ ปีของเรอัลมาดริดจากนั้นก็ไปคุมเรอัลโซซิดาดเบ และมาคุมทีมชุดใหญ่ครั้งแรกกับเลเวอร์คูเซ่นปรัชญาฟุตบอลของอลอนโซคือการต่อบอลและเคลื่อนที่ การครองบอลและเล่นในแต่ละพื้นที่ของเขา ตอนคุมเลเวอร์คูเซ่นเขาเล่นแบบกองหลัง สาม คนครับวิงแบ็กสลับกันเติม เล่นได้เหมือนกับปีก กองกลาง สอง คนมีบทบาทอย่างมากครับในระบบนี้เช่นกัน รวมถึงนักเตะที่เป็นเหมือนกลางรุก หน้าต่ำและตัวทำเกมด้านกว้าง พร้อมกับการ pressing ที่ดุดันในแดนบน ตั้งแต่ตอนเสียบอล และมันทำให้ทีมของเขานะครับมีการเข้าทำที่หลากหลาย จนกระทั่งมาอยู่กับเรอัลมาดริดครับที่เพิ่งจะรับงานได้ไม่นานเนี่ยเขาก็พยายามติดตั้งปรัชญาของตัวเองกับทีมใหม่เปลี่ยนไปเล่นหลังสี่อย่างที่ทีมใหม่นี่คุ้นเคย แต่มันก็ยังดูติดติดขัดขัดๆอยู่ครับมาตอนเป็นโค้ชของเขาก็ยังเหมือนตอนวัยหนุ่มเลยครับดูเป็นคน nice ทำให้ดูมากกว่าการชี้นิ้วสั่ง เขาอธิบายได้ว่าเขาต้องการแบบไหน กล้าเรียกร้องจากนักเตะ แต่มีคนบอกว่าเขาอ่อนเกินไปกับการคุมทีมที่มีนักเตะชั้นนำอย่างมาดริด เขาเพิ่งเข้ามาครับ เราก็บอกไม่ได้ว่าเขาคุมพวกนักเตะเบอร์ใหญ่อยู่ไหม แต่ถ้าว่าหลังจากเสมออัลฮิลาลในสโมสรโลกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีข่าวจากวงในว่าอลอนโซครับก็เริ่มโวยใส่นักเตะบ้างแล้วเหมือนกัน ใครไม่วิ่ง ใครไม่ press ไม่ทำตามอย่างที่สั่ง ก็คงเจอของแข็งได้เหมือนกันแหละ ไปต่อกันที่คริสเตียนคิวูครับกุนซือคนใหม่ถอดด้ามของอินเตอร์มิลาน สมัยเป็นนักเตะเนี่ยเขาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟระดับแถวหน้าของวงการฟุตบอลอิตาลีครับ แต่เขาเป็นชาวโรมาเนียที่โด่งดังขึ้นมาหลังจากย้ายมาเล่นให้กับอาแจก ตอนนั้นคือปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เป็นดับเบิลแชมป์กับทีมได้ในปี สองพันสอง ยุคเดียวกันกับพวกเวสลีย์ชไนเดอร์ ราฟาเอลฟันเดอร์ฟาร์จอนนี่ไฮติงกาหรือแม้แต่สลาตันอิบราฮิโมวิชอะไรทำนองนั้นครับทำให้โรม่าซื้อตัวเขามาตอนฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ เขาเป็นกองหลังที่ครบเครื่องครับ อาจจะไม่ได้สูงใหญ่เป็นยักษ์ แต่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตรของเขาก็จัดการลูกกลางอากาศได้ แถมยังมีความเร็วและความคล่องแคล่ว พอเล่นเป็นแบ็กซ้ายได้ด้วยครับ เขาเป็นกองหลังที่ทางบอลดีมากๆครับ อ่านเกมได้ขาด จะติดก็แค่เขามักจะมีอาการบาดเจ็บ รบกวนอยู่เนืองๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าร่างกายฟิตดีเนี่ยเขาจะเป็นคนหนึ่งครับที่น่ากลัวสำหรับกองหน้าฝั่งตรงข้าม เมื่อครั้งฤดูกาล สองพันแปด สองพันเก้า ครับ ในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คิวูเล่นกับอินเตอร์มิลานต้องเจอกับแมนยูไนเต็ดในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่สนามจูซิเป้เมอัสซา ดิมิตาเบอร์บาตอฟ คริสเตียโน โรนัลโด ผ่านคิวูแทบไม่ได้เลยครับ และเขาเป็น man of the match ในวันนั้น เขาเป็น key man ในแนวรับของทีมงูใหญ่ตั้งแต่ย้ายมา และที่สำคัญครับ เขาคือหนึ่งในกองหลัง เป็นเกมรับที่แข็งแกร่งของทีมชุดทริปเปิลแชมป์ภายใต้การคุมทีมของโจเซ่ มูรินโญ่เมื่อฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ อีกด้วยครับ คิวูเลิกเล่นไปตอนปี สองพันสิบสาม ครับ จากนั้นก็ทำงานเป็นโค้ชคุมทีมเยาวชนของอินเตอร์มิลานมาตลอดแทบทุกชุดครับไล่ตั้งแต่ชุด สิบสี่ ปีไปจนถึง สิบเก้า ปี จากนั้นก็สอบ Pro License ของยูฟ่าและได้รับมาตอนปี สองพันสิบเก้า ครับ นั่นทำให้เขาคุ้นเคยกับงูใหญ่มากๆ ไม่ใช่แค่ในฐานะตำนานนักเตะครับ ที่คว้าแชมป์มากมายกับทีม แต่ยังเป็นโค้ชนักเตะเยาวชนมาหลายปีด้วย เท่ากับว่ารวมๆเวลาเนี่ยที่เขาอยู่กับทีมมาเกือบ ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว โดยคิวูครับเริ่มคุมทีมระดับชุดใหญ่กับปาม่าในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ตอนนั้นเนี่ยปาม่าสุ่มเสี่ยงจะตกชั้นเอามากๆเลยครับ หลังจากเขาเข้ามาคุมแม้ว่าจะพาทีมชนะได้แค่ สาม นัด แต่ก็แพ้เพียงแค่ สาม นัดเช่นกัน เลยทำให้ปาม่าเนี่ยรอดตกชั้นได้สำเร็จ ในฤดูกาลผ่านมาครับ key สำคัญของคิวูคือเกมรับที่เปี่ยมไปด้วยวินัยและเหนียวแน่น เลยทำให้พวกเขาครับมีแต้มติดมือในเกมที่ยากเย็นแสนเข็ญอย่างนัดรองสุดท้ายที่เจอกับทีมแชมป์อย่างนาโปลี ปาม่าก็ยังคว้าผลเสมอและหนึ่งแต้มติดมือมาได้ครับ หรือแม้แต่อินเตอร์ก็ชนะปาม่าของคิวูไม่ได้ด้วย ปัจจุบันครับเขาถูกตั้งให้เป็นกุนซือของอินเตอร์มิลานเลยครับ แน่นอนแหละว่าเขาคุ้นเคยกับทีมเป็นอย่างดี และน่าจะมีอิทธิพลต่อนักเตะรุ่นน้องๆที่ร่วมงานกันด้วย แต่มันก็นับว่าเป็นงานยากครับ เพราะผลงานที่ซิโมเน่ อินซากิทำไว้เนี่ยคือการพาทีมเป็นแชมป์ลีกและเข้าชิงแชมเปี้ยนลีกถึงสองครั้ง เขาเป็นโค้ชที่มีวินัย ลุกมาตะโกนสั่งการลูกทีมอยู่บ่อยๆ ไม่ใช่คนนิ่งๆสุขุมเหมือนสมัยเล่น มีลูกหนักมีเกรี้ยวกราด แต่ก็ต้องรอดูว่าเขาจะพาอินเตอร์เนี่ยไปในทิศทางไหน ต้องยอมรับว่าผลงานเขายังไม่เป็นที่ประจักษ์เท่าไหร่ งานกับอินเตอร์ก็น่าจะมีความกดดันพอสมควรด้วยครับอีกหนึ่งกุนซือสุดฮอตของฟุตบอลอิตาลีตอนนี้ครับ ต้องเป็นอันโตนิโอคอนเต้ผู้พานาโปลีเนี่ยคว้าแชมป์ครั้งล่าสุด สมัยเป็นนักเตะนะครับคอนเต้เล่นเป็นกองกลางตัวรับ เป็นกองกลางประเภทที่สมัยก่อนเรียกว่ามิดฟิลด์พลังไดนาโม เป็นพวกพลังงานเยอะขยันพุ่งพล่าน วิ่งขึ้นวิ่งลงไม่มีหมด ความสามารถหลากหลายทั้งเกมรุกและเกมรับ มีความสมดุล ไม่ได้หนักไปทางใดทางหนึ่ง ไม่ได้รุกจ๋าๆและก็ไม่ได้รับจ๋าสมัยนี้เรียกเป็นมิดฟิลด์แบบ box to box ครับที่วิ่งขึ้นไปเล่นเกมรุกที่เขตโทษคู่แข่งและกลับมาเล่นเกมรับที่เขตโทษตัวเองเป็นคนเปลี่ยนเกมจากรับเป็นรุกได้รวดเร็ว ฟิตมุ่งมั่นอ่านเกมดี บางครั้งก็เล่นเป็นกองกลางตัวรับได้ด้วย แต่อีกหนึ่งคุณสมบัติที่คอนเต้มีนะครับคือการจ่ายบอลยาวและการครอสบอลทำให้บางครั้งเนี่ยเขาถูกจับไปยืนเป็นมิดฟิลด์ฝั่งขวาบ้าง พร้อมกับภาวะผู้นำในระดับสูงทำให้เขาขึ้นเป็นกัปตันทีมยูเวนตุสเขาเป็นหนึ่งในขุนพลที่ติดธงไปเป็นรองแชมป์บอลโลกปี เก้าสิบสี่ กับอิตาลี แต่ก็ไม่ใช่นักเตะที่มีความสามารถระดับ world class ขนาดนั้นครับ อย่างที่บอกว่าความสามารถเขาเนี่ยมันไม่ได้โดดเด่นอย่างใดอย่างหนึ่งครับ เข้าบอลตัดบอลได้มีความดุดันอยู่เหมือนกัน แต่เขาก็ไม่ใช่แนว hard man ไม่ใช่ประเภทดุโหด มีเรื่อง แต่เขาก็ไม่ได้สุภาพหรือว่านิสัยดี ความสามารถทางเกมรุกเขาก็ไม่ได้เด่นจนโดดออกมา ด้วยความกลางๆนี่เองครับ กับทีมชาติเขาเลยไม่มีบทเท่าไหร่ เขาแขวนสตั๊ดไปในปี สองพันสี่ เป็นตำนานของไอ้ม้าลาย เป็นแชมป์ลีกถึง ห้า สมัย เป็นแชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัย แชมป์ยูฟ่าคัพหนึ่งสมัย และบอลถ้วยอีกหนึ่งสมัย จากนั้นครับเขาก็มาเอาดีกับการเป็นโค้ชด้วยความเป็นคนฉลาดเนี่ยเขาเรียนรู้เร็ว เริ่มต้นฝึกวิชาด้วยการเป็นผู้ช่วยที่เซียนาในฤดูกาล สองพันห้า สองพันหก ครับ คอนเต้ไม่ได้พุ่งขึ้นมาคุมทีมใหญ่ทันทีครับ แต่เขาฝึกฝีมือให้คงที่กับทีมเล็กๆมาตลอด เขาคุมอาเลโซรอบแรกเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ แต่ก็ได้โอกาสกลับมาคุมรอบสองแล้วก็ออกมาดี จนบาลี่ทาบทามเขาให้ไปคุมทีมให้ ซึ่งตอนนั้นผลงานก็ออกมาดีมากครับ บาลี่คว้าแชมป์ซีรีส์บีขึ้นชั้นมาลีกสูงสุดได้ จากนั้นก็ได้ไปคุมกับอาตาลันตาและเซียนาจนได้มาคุมยูเวนตุสทีมเก่าในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างตำนาน เป็นแชมป์มากมายกับหลายทีมที่คุม และหลายที่ที่เขาไป คอนเต้มีเอกลักษณ์ในการทำทีมครับ ในระบบ สาม ห้า สอง มีเกมรับที่เหนียวแน่น และการขึ้นเกมที่เป็นรูปทรง บอลสั้นจากแดนหลังโจมตีด้วยวิงแบ็กกึ่งปีก เกมรับที่ยืนกันเป็นระบบ เข้าบอลชะลอบอลวิธีการชัด บางครั้งตันๆก็ยังเปลี่ยนจังหวะให้ direct มากขึ้น สวนกลับด้วยความรวดเร็วและเปลี่ยนเกมให้ได้เปรียบขึ้นได้บางคนบอกว่าบอลของคอนเต้เนี่ยเป็นแบบรับและสวน แต่เขาก็แสดงให้เห็นมาตลอดนะครับว่าเกมรุกของพวกเขาก็น่ากลัวนะ การมีกองหน้าสองคนมีตัวเข้าทำจากริมเส้น และกองกลางก็ทำให้เห็นแล้วว่าคอนเต้มีแผนที่มีประสิทธิภาพ ทุกที่ที่เขาไปครับเขาเอาระบบนี้ไปด้วย ปรับมันให้เข้ากับทุกทีม และถูกพิสูจน์แล้วว่ามันประสบความสำเร็จได้ เขาคุมทีมใหญ่อยู่บ่อยครั้งครับ ทั้งยูเว่เชลซีหรืออินเตอร์ แต่หลายครั้งที่เขาคุมทีมที่ดูไม่ใช่ทีมใหญ่ขนาดนั้น อย่างการคุมสเปอร์หรือนาโปลีซึ่งเขาก็ทำได้ ตอนคุมสเปอร์ครับถ้าไม่มีปัญหาภายใน คิดว่าทีมอาจจะไปได้ไกลกว่านี้ครับ เขาเป็นคนที่มีอีโก้สูง มีความภาคภูมิใจในตัวเอง จากสมัยนักเตะก็เป็นกัปตันทีมใหญ่ พวกสตาร์นักเตะก็เกรงใจเขา เขารู้วิธีการรับมือกับมัน ทำให้เขาเป็นพวกไม่ยอมงอ เหมือนกับตอนที่คุมสเปอร์ครับ เขาไม่แคร์ที่จะออกมาพูดปัญหา แล้วจะต้องตกจากงาน เช่นกันกับการคุมนาโปลีครับ ที่หลังจากคว้าแชมป์ก็มีข่าวว่าเขาจะออก จนเคลียร์ใจกับเจ้าของได้ คอนเต้ไม่ใช่คนที่ชอบมีปัญหา แต่เขาเป็นคนที่ไม่ยอมให้มีปัญหาในการทำงาน เขาต้องการการสนับสนุนอย่างถูกต้องทั้งจากงานหลังบ้านและกลุ่มนักเตะ เพราะเขามั่นใจว่าจะพาทีมประสบความสำเร็จได้ ซึ่งก็คล้ายๆกับสมัยเป็นนักเตะ ที่แม้จะไม่ใช่ hard man มีเรื่องไปเรื่อย แต่ก็เป็นพวกที่ไม่ยอมให้ใครมาหาเรื่องเหมือนกัน มันก็เลยเป็นเหตุผลด้วยครับที่เขาเนี่ยมักจะไม่ค่อยคุมทีมไหนได้นานสักเท่าไหร่ไปดูตัวเต็งตำแหน่งกุนซือยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้กันหน่อยครับ นั่นคือคนที่พาเปแอสเชคว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลปกติ ลุยส์เอริเก้ หลายคนอาจจะรู้จักเขาในฐานะนักเตะของบาร์ซ่า แต่ความจริงเนี่ยเขาเคยเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดมาก่อนด้วยนะครับ หลังจากเป็นดาวรุ่งขึ้นมากับสปอร์ติ้งกีคอน เขาก็ย้ายไปมาดริดในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และเล่นอยู่จนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าหก ครับ เอริเก้ออกจากทีมหลังหมดสัญญาและไม่คิดจะไปต่อ เขาไม่ได้มีผลงานไม่ดี แต่เขาเคยบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยได้รับความเคารพจากแฟนบอลมาดริดเท่าไหร่ ทำให้หลังจากออกจากทีมไปแล้วเขาย้ายไปบาร์เซโลนาทันทีอยู่กับทีมยาวๆจนแขวนสตั๊ดในปี สองพันสี่ คุณสมบัติสำคัญของเอริเก้ครับสมัยเป็นนักเตะเนี่ยคือความสารพัดประโยชน์ เขาเล่นได้เกือบทุกตำแหน่งครับ มีแค่เซนเตอร์ฮาล์ฟกับประตูแค่นั้นแหละครับที่เขาเล่นไม่ได้ เขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถรอบด้านครับคล้ายๆกับคอนเต้ที่ไม่ได้โดดเด่นไปทางใดทางหนึ่ง แต่คอนเต้เนี่ยมีความสามารถที่เอียงไปทางเกมรับครับ แต่เอริเก้ครับเป็นความสามารถรอบด้านที่เอียงไปทางรุก แต่เขาเป็นนักเตะสายวินัย สายฟิตร่างกายแข็งแรงแต่ก็มีเซนส์บอลที่ดี ขยันและมีเทคนิคที่ดีด้วยครับ เขามีความเป็นผู้นำสูง พร้อมชนเพื่อทีม เอริเก้สามารถเชื่อมเกมและสอดแทรกขึ้นไป เพื่อจ่ายบอลให้กองหน้าในพื้นที่สุดท้ายได้ด้วยครับ แต่ถ้าเขาต้องไปเล่นเป็นแบ็ค เขาก็จะบุกได้มัน และจ่ายบอลได้ดี แถมยังถอยมาช่วยเกมรับได้ด้วย สิ่งเหล่านี้ครับหล่อหลอมให้เอริเก้มีความเข้าใจถ่องแท้ในวิธีการเล่นของหลายๆตำแหน่งที่เคยสัมผัสครับ จนทำให้เขาเป็นโค้ชที่มีความสามารถไปด้วย เขาเริ่มต้นจากการคุมบาร์เซโลนาชุดเบครับ แต่ก็ไม่ได้มาคุมชุดใหญ่ เป็นการไปคุมทีมอื่น นั่นคือโรม่าและเชลตาบิโกแต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขาไม่สามารถคุมนักเตะและเรียกร้องให้นักเตะทำได้อย่างที่ต้องการได้ หรือไม่ก็เพราะว่าระบบของเขาต้องการนักเตะที่มีความสามารถ จนได้มาคุมบาร์ซ่าครับ ระบบของเขาก็แสดงผลงานออกมา และทำให้ทีมประสบความสำเร็จอย่างมาก เขาพาบาร์ซ่าและเปเชคว้าสามแชมป์ได้ทั้งสองทีม สไตล์คุมทีมของเอริเก้ครับคือความเข้มงวด ถ้านักเตะไม่เอาเขาก็ไม่เอาเหมือนกัน ดังนั้นทีมที่เขาคุมจะประสบความสำเร็จได้ เขาต้องได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ เขาเฮี้ยบ เขาตะโกนสั่ง เขาเกรี้ยวกราด มีความต้องการสูง และกล้าจะเรียกจากนักเตะ เขามีความเคารพต่อผู้เล่น นั่นก็เลยทำให้ผู้เล่นเนี่ยเคารพเขา เมสซี่เคยบอกว่าเอริเก้คือหนึ่งในสองกุนซือที่ดีที่สุดที่เขาเคยร่วมงานด้วย อีกคนคือเป๊ป กัวร์ดิโอลา เมื่อเขามาคุมนักเตะอย่างเมสซี่ เนย์มาร์ ซัวเรสได้ การเป็นกุนซือของเขาก็ไม่ถูกใครตั้งคำถามอีกเลย และทั้งหมดนี้ครับคือภาพของบรรดากุนซือดังสมัยเป็นนักเตะ บุคลิกภาพ นิสัยใจคอ วิธีการสมัยยังเล่น กับตอนขึ้นมาคุมทีม ก็ปรับเปลี่ยนไปตามประสบการณ์ชีวิต ส่วนคลิปหน้าครับจะพาไปตามคนที่ทำงานใน premier league กันบ้าง ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ และอย่าลืมครับตัวเทพฟุตบอลมีคลิปยาวคลิปกลางคลิปสั้นให้ชมทุกวัน อย่าลืมครับรหัสสั้นๆ ใจแชร์ซับให้กับเราด้วยครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ